สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านดงครามนะครับ เข้ามาที่ แพบุ่งด้วงนะครับ อยู่บ้านดงครามอยู่ตรงข้ามครับการไฟฟ้าธาตุพนมนะครับเดี๋ยว
วันนี้กำลังชื่อเสียง
ครับเดี๋ยวพาผมลงไปได้จักหน่อยนะครับ
ต้องเสาครับครับโอเคจัดการเลย
ได้เดี๋ยวสิลงไปได้
ออกหลายอาทิตย์นี้อย่าผิดพลาดดิ
โอ้ มื้ออื่นมีคนแห่งหลายนะวันอาทิตย์เนาะ
คิดว่ามื้ออื่นอาศัยมื้ออื่น
ครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเขาจะให้พี่นะครับเป็น พาไปเบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวครับมาเล่นน้ำ
3โลแล้ว
ไปครับเขาก็จะ นั่งเรือไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ต้องใส่ชูชีพนะครับ
ครับเพราะว่ากรรมการเพิ่นเพ่ง
ไปครับเขาก็จะ เดินทางสู่ กลางบุ่งด้วงนะครับ อันนี้เพื่อนก็จะไปส่งลูกค้าพร้อมครับเขากับไปน้ำเพื่อน
เอาโบกมือให้เขตนครพนมมาบ้านเฮาหน่อย นครพนมบ้านเฮา
ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับนั่งเรือมา กลางบุ่งด้วงเลยครับ ด้านหน้าเขาก็จะเป็น แม่น้ำนะครับ ข้างหน้าเป็นแม่น้ำเหมือนกัน
ไอ้ลำน้ำกำครับ
ลำน้ำกำ
ลำน้ำกำ
อ๋อด้านหน้าก็จะเป็นน้ำกำโอ้นี่ครับแพเบอร์2ครับนี่ครับเพื่อนกัน
ระบายน้ำอยู่3ประตู
ครับ เดี๋ยวเรือเขาก็จะเทียบแล้วครับ
น้ำคูประตูน้ำเก๋ แต่ก็มาได้ด้วยธรณีนฤมิต
ครับ นี่ครับโอ้ม่วนขนาดครับม่วนคุบเลย
ลูกยินซ้ายน้องสิขอเลี้ยง
นี่ครับบรรยากาศโอ้ม่วนขนาดครับ
ออกมาหลายก็ออก
ครับ
นี่พาหมามาแล้ว
โอ้นี่ครับอันนี้ก็เป็นการ นั่งกินกันแบบสบายสบายนะครับ ไปชน
โบกมือให้กล้องนะครับ
นี่ครับนะครับนะครับอันนี้ครับ
โบกมือให้กล้องนะ เพจนครพนมบ้านเฮา
นี่ครับมาม่วนกันขนาดครับตอนนี้
เพจของนครพนมบ้านเฮา
โอ้เพิ่นเริ่มเข้าไปแล้วเนาะ
ทั้งกรมชลมาสั่งเบรกไว้แค่นี้ก่อนใช่จากกรมมา
แม่นบ่ครับ นี่ครับอันนี้มากันเป็น ครอบครัวครับอันนี้ก็ได้
ครับก็ดีใจนะ
โอ้ม่วนๆครับ ไปเช็คมือกันสิหาเวลาครับเข้ามา นั่งเล่นพักผ่อนนะครับนี่ครับแพกองยาว
ยกมือให้เพจนครพนมบ้านเฮาเนี่ย นครพนมบ้านเฮาอันนี้นะ
ม่วนอยู่บ่ครับม่วนอยู่วะ
นี่แหละลูกน้องก็ม่วนขนาดลูกน้องม่วนขนาด
นี่ครับโอ้ ม่วนขนาดครับม่วนกรุ๊บเลยครับนี่
บ่เคยลืมมากะถิน ถึงกิน ไปติดตามเพจ
เฮ้ยปล่อยถ่ายโคโยตี้แล้วนะ แค่ก็
นี่นะครับค่อยๆครับครับตรงเข้าไปเลยครับนี่ โอ้บรรยากาศดีนะ
มัน จะได้ภาพงามตอนตะเวนตกดินนะครับมันสีงาม
ตอนแรงๆเนาะ
ตอนแรงๆภาพน้ำกับสินิ่งแบบนี้ก็
ครับ
พอเปิดแสงไฟช่วงค่ำๆมันสีงาม
โอ้นี่ครับตอนนี้เขาก็อยู่กลางบุ่งด้วงนะครับ เป็น บุ่ง ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นบุ่ง
พอได้โปรโมทนิดหน่อยนะ
มันก็ต้องประชุมอย่างกันจบเจือซะก่อนนะครับ
ครับ ต้องการเงินสนับสนุนจากรัฐจากทททนี่แหละ
ครับ โอ้นี่ครับบรรยากาศลมพัดเย็นสบายครับอยู่นี่
สบายครับลมกำลังดีลมบ่แห้งเกินไปลมกำลังดี
อากาศเย็นครับ อันนี้ครับตรงเข้าไปมองนี่เลยครับมองป้ายเลยนะ
ครับ จะพาไปเบอร์แค่เบอร์2มัน
อ๋อ
อันนี้ได้เยอะผมมีแพ้นั่นแพ้น่ะมีโค
ได้อยู่เนาะ โคมาเล่นน้ำเนาะ
โคผลิตนะ
แพธาตุพนมเหนือ
ธาตุพนมเหนือ เป็นเหตุในน้ำธาตุพนมใต้
ครับอ๋อ
ของกำนันธวัชชัยครับ
โอ้นี่ครับนักท่องเที่ยว กลับมาพักผ่อนครับผ่อนคลายกันอยู่
ก็โสดมาหลายวัน
กลางบุ่งน้ำครับ ได้กลางบุ่งด้วงครับนี่ครับ
ยกนิ้วให้เพจนครพนมบ้านเฮานะ เพจนครพนมบ้านเฮาเพิ่นมาถ่าย
โอ้เป็นไหนม่วนอยู่บ่ครับ
ที่หัวใจ
ม่วนอยู่เนาะ
อยากมีใคร่เข้ามา
นี ครับ
จำเสียงได้เพจนครพนมบ้านเฮา
เติม
<laughs> โอ้นี่ครับเป็นย่างป่าพร้อมครับอยู่นี่
ความรัก
เราก็จะมีเตามีอย่างครบเบิดครับอยู่นี่
เอาปลามาย่างกิน ครบเบิด
คิดถึงตอนนอนหลับ
ถ้าเธอเต่าเตือนมันเพิ่นมีให้ครบ มีเต่าเตรียมพร้อม
โอ้ม่วนม่วนครับม่วนมานั่ง พักผ่อนกินข้าว กินปลาเผาเพิ่นว่า อยู่แพบุ่งด้วงนี
แย่ไปทายพุ่มด้วงครับ
่ อาหารแซ่บครับกับข้าวแซ่บครับอยู่นี่
ใช่พุ่มด้วงนี่ไปทาย แพ้ทุกท้ายนะ
นี่ครับ บรรยากาศ ผู้บ่าวผู้สาวโอ้ครับครับครับ
ไปมากไปพุ่มด้วง เดี๋ยวพาไปหาแพ้นั่น
เอาลบกลับเลยก็ได้ครับ ลบเพราะมานี่นะครับผมที่ไทย
ว่า อ๋อ เอาความพี่เนาะ
ครับ
เห็นด้านนอก แต่รับโฟกัส10 กว่าเมตรเนาะ
ครับ อันนี้มองบ่ครับนี่
บ่ทุนที่จอดแพ้ครับเนี่ย
อ๋อนี่ได้
ที่สัตว์ลงไว้นี่คือเอาเสาบ้านเสาไฟขาดมาทิ่มไว้แล้วผูกทุ่นไว้
อ๋อ ครับ อืม
ลายที่ว่าสำรวจเรียบร้อยแล้วว่าบ่มีตอกบ่มีต่อ
ครับ
ที่เล่นน้ำได้น้ำเลิกพอ
อ่า
ลงได้ บ่ตื้นเกินไป
นี่ครับคือ
ถ้าตื้นเกินไปจะเป็นปัญหา
ท่าจอดแพครับท่าจอดแพ
ชื่อแพ้ก็เป็นชื่อคำขวัญหมู่บ้าน
ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นชื่อคุ้ม
เออ
ชื่อบ้านแบบนี้มันเกินแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้มีจักลำครับพี่
ตอนนี้ได้เท่าสองแล้วครับ
22ลำเนาะ
เท่าสองเท่าสามทั้งปิ่นโค้ง
อ๋อ โอ
ทั้งเบิด้
นี่ครับ
ที่จดทะเบียนไว้คือ33ลำ
ครับ อันนี้ครับคือจำนวนแพมีทั้งเบิดนี่23ลำนะครับแต่ว่า อ่า
แพดอนกลาง ร่วมกันคิดอยู่ในคำขวัญหมู่บ้าน
ครับ
สามัคคีอยู่ดีมีสุข
อ๋อเป็นชื่อแพ
คือคุ้มอ่ะเนี่ยอยู่ดีมีสุข
คำขวัญ ชื่อคุ้ม
นี่ก็ธาตุเจริญ
อ๋อครับ
รุ่งอรุณนี่ก็คือคุ้ม
ครับอ้อมเลยครับอ้อมกลับเลยครับอันนี้
ประชาสุขสันต์ก็คือคุ้ม
ครับ โอ้แต่มื้ออื่นนี่คนหลายเนาะครับเนาะ
คิดว่าวันอาทิตย์น่ะสิไทย
อืม
ส่วนมากจะมาวันอาทิตย์
ครับ นี่นะครับบรรยากาศโอ้ นั่งเรือนี่ก็ม่วนเลยนะ
ครับ
แค่นั่งเรือนะ
ต้อง ค่ำๆครับ
ครับ
หรือว่านั่ง คุณหมอในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพิ่นก็มานั่ง
อ่า
ไปเที่ยวคุณแหละ
ครับ
เลาะไปแพพังแดง
เออ ไปได้อยู่บ่
ได้อยู่
ลอยไปบ่ได้นะ
เอาแวะไปเบิ่งเขา
<laughs> ครับ
ก็อ้อมมามัน อ้อมกลับขึ้นมา
อ่ะ
เอาเลยเนาะ
เข้าเลยครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศภาพรวมนะครับของ แพบุ่งด้วงบ้านดงคราม อำเภอธาตุพนมครับ
ตะวันทอแสงอันนี้มีสาวน้อยเล่น
ฮะ
ชิงช้านะ
อ๋อ
ใช่สาวน้อยเล่นชิงช้า
ครับ
ญาติที่ เป็นของหลายเติบแน่ของนั่งก็ที่เพิ่ม
ครับห้องน้ำมีจักห้องตัวนี้
สองครับยังมีสอง
สองห้องนี่
หาอยู่เต็มไว้อยู่
สองห้อง สองห้องนี่คนหลายๆนี่บ่พอกันนี่เนาะ
พ่อครับพ่อหันกระเต็ม
เข้ากันมาเลยครับนี่ครับพี่เพิ่น
ครับครับครับ
คนพาเขาไป
ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆด้วย
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ขึ้นนะครับ
เสียงได้เลย
ชื่อเสียงได้เลยป่ะ
ครับ
เป็นแฟนคลับหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ ครับเดี๋ยวเขากะถอดเสื้อคืนเพิ่นซะก่อนครับเอาเมื่อนำบ่ได้เด้ <laughs> โอ้นี่ครับ โอ้นักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่ครับรถจอดกันเต็มเลยครับทีนี้ ลานจอดรถกะ ถ้าคนมาหลายๆนี่ก็สิพ่อกันอยู่บ่เนาะนี่เพิ่นว่า วันอาทิตย์นี้ จะมี ลูกค้าครับมานักท่องเที่ยวจะมาหลาย
นี่ได้นะครับ โน่นก็ได้จอดนี่ล่ม
นี่ครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ล่องแพแลน้ำก่ำครับ บ้านดงคลามหมู่ 12 ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนะครับ นี่ครับตรงนี้
ซอยชนมันก็เห็นของถ่ายรูปบ่ได้
อ๋อ
ยืนข้างเขาไปคนจะรักเขาก็รัก
ครับ อันนี้ก็เป็น
อยู่พี่เด้อแพดงคามอะไร
ครับ อันนี้ก็เป็นจุดบัญชาการนะครับของ แพนะครับ ตรงนี้ก็เป็น
มาแนวใหม่เนาะวันนี้เนาะโอ้ครับ
ร้านค้านะครับร้านอาหาร
โอ้เปลี่ยนแนวเลยวันนี้ มีการเปลี่ยนแนวอีกนะ
นี่ครับอยู่พี่เด้อแพดงคลามครับ โอเคครับเรากลับมาเบิ่งแจ็คเล็กแจ็คหน่อยนะครับ ผ่านมากะแวะมา ถ่ายให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมกันสถานที่ท่องเที่ยว ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเดี๋ยวกะไปพบกันใหม่ สวัสดีครับ